สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน แขกกำลังนั่งสับแตงกันนะได้ยินไหมได้ยินเสียงแขกจอย
เออ แขกดิแขกบ่มีหนวด
แขกจอย แขกไม่มีหนวดนะคะคนนี้
เออ
นี่
นางสับแตงอยู่
เจเอาไอ้นี่แพรมาฝากจอย จอยเก็บมางวดนั้นก็ยังกินไม่หมด อันนี้ก็เก็บมาให้จอยอีก ทยอยกินไปกินไปเรื่อยๆจ้ะนี่
กินไปเรื่อยๆ
อันนี้จากสวนหลังบ้านพี่ทรายจ้ะ พี่ทรายเอามาฝากจอยทุกคน มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน มีมีน้อยให้น้อย มีมากให้มากนะพี่เนาะ แล้วก็จอยกับพี่สายก็ เดินไปร้านมือสอง ก่อนไปร้านมือสองก็แวะเก็บ แอปเปิลจิ๋วไปฝากน้องใหม่จ้ะ นี่ วันนี้ใหม่เอ้ยมีแต่ลูกอย่างนี้เลย พากันกับพี่สายยื้ออะไรนะพี่ กล่องลงเนาะ
ของ
เออ ดึงลงกันเนี่ย อันนี้เก็บเอาไว้ เอาไว้ไปให้น้องใหม่จ้ะนี่ ลูกกำลังสดๆ อยู่ข้างบนหลายหลายนะไม่ได้ แต่ว่าจะบอกให้จอยไปปีนของเขาเด้อเพราะว่าเขามีกล้อง แต่ว่าถ้าเขาเห็นจอยเขาให้จอยเก็บอยู่แต่เราเก็บแค่ที่เราเก็บได้ อย่างที่จอยบอกหลายๆคลิปนั่นแหละ เราอย่าไปเอาไม้สอยถึงสอยมันก็มันก็ไอ้นี่นะพี่นะ มันก็แบบว่าเข้าไปเก็บไม่ได้ เพราะมันมีแต่ป่าน้ำ ก็ได้ให้น้องใหม่ได้เยอะอยู่นี่งวดนี้ได้ให้น้องใหม่เยอะอยู่จ้ะ เอาไปให้น้องใหม่ จอยก็กำลังอบปลาที่ไปตกมาสู่พี่ทรายกินแล้ว เอาฝีมือตัวเองให้พี่ทรายกินเนี่ย
อืม
แล้วพี่ทราย
ไปตกมาปลามาปลาสดๆนะ
ปลาสดๆเลย เอามาแจกพี่ทรายพี่ทรายก็ตำเว้ยพอแล้วมั้งพี่มันเยอะแล้วได้น่ะ เนอะ มันขมเหรอ
บ่ผมดิบเลยเอาอีกจักหน่อย
เออเอา อันนี้จอยก็จะซื้อเอาไว้ เอาไว้น้องเมลี จอยไปเปิดนะซื้อ
อะไร
ไม่บอกให้น้องเมลี นี่นี่มันจะเป็นรูปหมา น้องเมลีชอบหมาเห็นไหมเนี่ย ไปฝากน้องเมลีเนี่ยอยู่ในกล่องเงี้ย มันก็จะเป็นรูปหมาเงี้ย นี่อย่างเงี้ย เปิดออกมานี่เป็นรูปหมานะ เพอร์ดี้ มีเพอร์ดี้ด้วยเด้อ เอ๊ะ เป็นพวงกุญแจ นางจะเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นางโตแล้วเพื่อนเพื่อน
เออ
เด้อนี่หมา หมาฝากหลานหลานชอบหมาไง ไอ้หลาน
โตขึ้นเยอะประ
นี่
ประสาทขึ้นเยอะ
นี่หมา โอ้ใครจะมานั่งอยู่ที่เดิมเด็กมันมีพัฒนาการพี่ก่อนไปช่วยกันพูดจาเพ้อเจ้อมากเลย อันนี้ตัวเดียวกันหมดพี่กล่องเขียวเนี่ย
โอ้
เออ
หมายถึงว่าตัวเหมือนกันหมดเลย
เออ เหมือนกัน มันมีสองกล่องสามกล่องอีกสองกล่องตัวเหมือนกัน แล้วก็ อีก อีกสามกล่องตัวเหมือนกันอะ มีตัวพิงอะ อันนี้
โอ้ยจอยมีดเธอมันสับดีมันแบบง่ายมันเลยอยาก
ไป
สับเอาพอแล้ว
เออ อันนี้
มีดเธอมันเข่าไงมันคม
ใช่ไหมอันนี้ก็ไปเพื่อนนางจะไปแจกเพื่อนแจกฝูงแจกอะไรก็พวงกุญแจ นี่ พวงพวงพวงกุญแจ แล้วไดโนเสาร์นี่สวยดี อืม พวงกุญแจเพื่อน เอาไปให้น้องมิลี
คมคมดีเอ้า
เอามาลองสวัสดีเขาสิเขาสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
บักแตงจ้า <laughs> แตงมาจากสวนจอยแซ่บแซ่บมันบ่ขม เอาซ้ำนี่แหละเนาะจอยเนาะ
มันไม่ขม ใช่
มันเหลืออยู่เนี่ยนี่ปาดกินเอา
พี่
ปาดกินเหล็ก
พี่ไปเก็บไอเออไม่ต้องไปเก็บหรอกอันนี้นี้ก็มี
ไปเก็บอะไร
มะเขือข้างนอกอะนะมะเขือมะเขือเทศอะนะ
โอ้มะเขือเทศ
เอออันนี้เยอะแล้วนี่ดู
มีอยู่ใช่ไหมเออ
นี่เยอะอยู่ ล้างแล้ว พี่มันกระเทินก็ตำให้มันหมดเถอะวะ
จักละย่านกินบ่หมดย่านสดบ่หมด
เออ เนี่ย เหลือแค่นี้
เอาให้หมดซั่น
เอาให้หมด เออเอาให้หมดเลยเดี๋ยวเจ้าก็จะนั่งซดใหญ่เยอะ อืม
นี่สดหลายๆช่วงนี้อย่างก็จอยกดขึ้น
ใช่ไหม
กดไหลย้อนเลยมันเฮ็ดสมหลายกินบักสมบักหยังก่อน
บักแอปเปิลอยู่
กินแอปเปิ้ลอืม อื้อแซ่บหลายบักแอปเปิ้ลกินกับน้ำปลาหวานพี่น้อง
อืมอืม
มันแซ่บคนละแบบนะจอยกับแบบแดงๆ
ใช่
แต่ว่าแบบนี้แซ่บกว่าแบบแดงจ้ะ
อืม
แบบแดงเพิ่นก็ต่างหากของเพิ่นแต่ว่า
อันนี้อร่อย
อันนี้แซ่บกว่า
เพราะว่า พี่สายกินครั้งแรกติดใจใหญ่เลยอืม
อืม มันแบบเปรี้ยวบ่แห้งแล้วก็กรอบอะนะจอยหมายถึงว่ามันมันคือแอปเปิลทั่วไปแต่ว่า
ใช่ อืม
ที่ว่ามันแซ่บกว่าแอปเปิลทั่วไปอีกเพราะพี่มักรสส้มไง
ใช่ มันเหมือนพุทรา
เออ
อืม ปลาพี่สายนู่นนะ ทาเกลือ
อืม รสทาเกลือ
อืมกลิ่นกลิ่นทะเลขึ้นมาเลย
กินทะเล
กลิ่นทะเล
อ๋อ
ล้างอันนี้สักหน่อย กลิ่นทะเลขึ้นมาเลยนะวันนี้พี่สายก็ได้เสื้อจากร้านแพงสวยนะค่ะ
แม่นสวยสวยชอบ
จอยก็ได้เสื้อกันฝน กันน้ำอ่ะ waterproof อ่ะกางเกงด้วย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่เราต้องมีไงทุกคน อืม
ฝนตกดีเลย
เออ ไปหาเก็บหงเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ อาเต้เอาฝากไว้วางตรงนู้นหน่อยใช้ก่อน
อืมอืม
เออฝากไว้หน่อยฝากไปหน่อยนะ
ไม่ใส่เจนะ
ฝากหน่อยนะอย่างเงี้ยนะ
อะไรเนี่ยโอ้บักแอปเปิลเธอซุปพี่จอย
เออมันไม่ซุกมันสีอย่างนั้นเอง
เออมันก็เป็นสี
พี่ลองกัดกินดิ
บ่
กัดกิน
สีอิ่มก้อนเข่า
เอา พี่นี่บอกไม่รู้เรื่องแล้วนะ
มันว่าผู้เฒ่าไว้ผมกินอย่างก่อนเดี๋ยวสิอิ่มก้อนเข่า
น้ำปลาแดกอืม เอานี่มาด้วยเดี๋ยวจะกินกินกับน้ำพริกด้วย อืมผัก นะคะ โอ้ยตำไม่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 เอาเผ็ดเยอะเด้อ
แม่นถ้าเดินตามยาวเพชรเยอะช่วงนี้นอนบ่ไหวเพราะว่า โคตรไหลย้อนแห้งเลย
อย่าเอาเผ็ดเยอะได้สิบอกกัน
อยากกินแต่ว่า แบบว่า
ว่า
ท้องอืมสุดยอดเลย
กลัว เอาสักประมาณแค่นี้พอนะนี่
อืม
นี่
เออ
เยอะไม่ได้ นี่ แล้วทุกคนตำแล้วลงไปตำข้างล่างแล้วตำตรงนี้ไม่ได้ เพราะอะไร
เดี๋ยวไปสิรู้ดิ
เดี๋ยวเพราะมันมันแก่แล้วพี่มันแก่
อ๋อใส่ เออใส่แห้งไง
อืม
ใส่แห้งเลยพี่กินน้ำไหมเด้อจอย
อันเนี้ย เออเอาเลยเอออย่ามาขอกินน้ำก็ขอเพื่อน
โอ้แม่นนำอันนั้นสิต้มเอาอุ่นๆนี่จังปะ
เมนูนี้ก็จะ ไม่มีน้ำพริกก็จะกินกับแต่ไอเนี่ยเอามา ละเลงพริกผงกินได้มั้งนะพี่เนาะ
เอาของ
ละเลงพริกผงเนาะ
อืม
พริกผงอะ
ไอ้นั่นดิตำแตงก็มีแล้ว
กินกับมะเขือ
บ่เข้ากันแล้วถ้าตำแตงกับบักเขือ
มัน ใช่ก็ยังว่าน้ำพริกไงทำน้ำพริกผงไง
อืม บักเขือมันก็ตำบักฮุงเนาะ
เออ
ตำแตงมันเป็นแบบพวกสดมันจะบ่ได้คุย
เออมันไม่มันไม่คุย
อืม จากอยู่ว่าคุย
เออ รู้จักพี่ก็ภาษาเดียวกันแหละ
<laughs>
<laughs> พี่พี่สายนี่พูดออกมาเลยรู้จักบอกคุย
เสี่ยวจอยซื่อ
เออ รู้จักบอกคุยใช่ไหม
ๆอืม
โห อืม เอาสมๆหน่อยนะ
พอดีเลยสิได้เอากล่องอันนั้นให้หญิงใหม่
ฮะ กล่องอะไร
กล่องไข่นะจอยเก็บไว้หลาย
ใช่ไหม วันวันที่ว่านางมา
อืม
นางไปส่งนางเอาเพราะว่า
เออไปส่ง
เพราะนาง
เพราะสิให้มันตัดขากางเกงให้ข้าวหนึ่งถ้ามันสิสะดวกถ้ามันนั่งบ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง
อืม
ขากางเกงตัวนั้นอยากใส่นะมันอุ่นดีตัวนั้นจอย
อืมที่จอยเห็นอยู่
มันหักยาวโพด
น้ำตาล น้ำตาลนะ
เออ
ใส่อีกตัวนิดนะเออเอออ่ะ
เร็ว
วางไว้ <laughs> ใส่รวดเสร็จแล้ว นี่ผงนัว แล้วก็ โคลงโคลงโคลงโคเลงโคลงโคเลงโคลงโคเลงจ้า ทำให้มันน้ำมะเขือมันออกก่อน แล้วก็
ๆปิดบ่สนิทติคุณกระเด็นออกไปหอย
เอ้า ไม่จะดีเลยไม่สองเขาต่อนู่น
โอ้มันมีสองอันนั้นเออ
เออ กะลอนกะลอนนั่นนะแต่
สองโปรเทคอืม
เทลงไปจ้าหนูหน
โคตรู
ทีนี้
น้องนัวติ
ทีนี้เพื่อนๆไม่ให้แล้วหรอกทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็มาจอย
อ่ะอ่ะ ฮะ
แขกไม่ได้รับเชิญ ได้กินหน่อยนี่
ออกมา โอ้ยวิ่งตีแบบเขาเรียกอะไรนะพี่
อืม
ตีแบบ หน้ามืดอีก
เจ้าของเนี่ยที่สิลงก่อนมัน
เออ นี่จ้ะ ฝีมือของก้อยจะไม่อร่อยเท่าของพี่ชายนะคะจะบอกไว้ก่อน
อืมเธอตำแซ่บคือกันวันนั้นเธอทำอะไรกินบ้านใหม่
ใหม่ตำแตง
อ๋อตำแตง
กับเอ่อ
กับอบอันนี้วะอืม
นี่จ้ะแล้วก็พวกตับไก่
อืม บอกแล้วถ้าเธอฟ้าแซ่บนะ
ไม่รู้แหละ <laughs> คันจมูกทุกคนไม่รู้แหละ
นี่ก็แห้งเป็นบาดเลย
ช้อนเดียวกันได้แต่ไม่กลัวติดโรคกันจ้ะ น้ำปลาไหมไม่ได้เค็มเกินไปเดี๋ยวมันก็จะ
อืม เดี๋ยวเอาหน่ะใส่ก่อน
อืมไป
มันพอดีถ้ามันอันนั้นก็จึงเพิ่มน้ำปลานิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าน้ำแตงออกอาจจะได้เพิ่มนะจ๊ะ
ใช่
อืม
เพิ่มน้ำปลาแดกไงแล้วน้ำปลาก็คงจะไม่อะ
เออ
ดูดูปลาดิ นี่ มันไอไอ
ไอ
เอาเอาเอาไปอีกเอาไปอีก กุเรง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 เต็งเต็ง
มันเป็นแก้วน้ำมาดิ
อันนี้แก้วแก้วอะไรอะพี่ มันหน้าอะไรอะมันอ้วนขนาดนี้แก้วหน้าหมูอะ พี่สายอะเพื่อนๆแล้วจอยดูอยู่
โอ้ยแต่ถ้าเบิ่งตอนเท่านี้หน่อยนะจอย
ขออนุญาตชิมทั้งช้อนนะคะ
อืมต้องเติมอีกเพราะว่า น้ำบักแตงออกไง
อืม ถ้ากินกับข้าวแล้วมันจะไม่แซ่บ มันจะมีความเปรี้ยวกับหวานเนี่ย อืม แต่โปรตีนทีนี้กูก็หายน้ำใหญ่เลยทีนี้ทำงานด้วยทีนี้
มันก็หิวน้ำแท้ดิ
เออคือมาหิวน้ำคักแท้ทำงานไปมันก็หายน้ำกินน้ำใหญ่ มันโปรตีนที่ไรเรารู้เลย นะคะนี่ กระเด็นน้ำปลาแดก น้ำ นี่นะเขาอะอ่ะ ข้าวตำเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมทุกคน
เออลูกสะใภ้ไหม
ไข่
ค่อยๆตำ
เอาจริงเหรอ ชิมดิ
แซ่บหรือยัง
ชิมดิ
ก็แซ่บแล้วก็ว่าแซ่บเลย
มาให้พี่ชิม ขาดอะไรอีก ยังไม่ได้ทันชิมเลยขาดอะไรอีกเสียงบอก เสื้อจอเปียก
พอแล้ว
พอแล้วแหละจะไปเติมได้มากมายเลย
อืม แม่มอืม
เติมอีกกระพังเลยทีนี้ไม่ต้องกินกันละ
อืม
คนคุเร่งคุเร่งเนี่ยฝีมือจอยตำเทจวกไปในน้ำตำครึ่งมึงเห็นไหมล่ะทุกคน อืม นี่แหละจ้ะน้ำ น้ำตำแตง เมนูบ้านๆจ้ะทุกคนเนี่ย มะเขือ ในสวนเราเองนะคะเนี่ย นี่ มะเขือ แล้วก็จอยก็จะ เขาเรียกอะไรนะน้ำพริกจ้ะนะน้ำพริกพริกผง พริกผงจ้ะนี่ มันแซ่บนะเมนูอย่างเงี้ยทุกคนจอยบอกไว้ก่อนเนี่ยใส่ผงชูรสลงไป กินกับไอ้มะเขือนี่แซ่บ น้ำปลาแดกใส่ลงไปจ้านี่ น้ำปลาแดกต้มสุกนะคะน้ำปลาแดกดิบก็แล้วแต่คนกินนะจ๊ะทุกคน จะเอาน้ำปลาร้าต้มสุกหรือน้ำปลาร้าแบบ ที่แบบว่า ดิบก็ได้จ้ะสุกก็ได้ดิบก็ได้แล้วแต่คนชอบแต่ของจอยต้มสุกแล้วนะจ๊ะอย่างเงี้ยแค่นี้อร่อยแล้วทุกคนเอ้ยนี่ น้ำพริกผงกินกับผักอ่ะ ว่าพูดแล้วน้ำลายไหล นี่ แล้วก็ใส่ลงไปเดี๋ยวก็จะเอาปลาออกมาจ้ะทุกคนนะ ทีนี้ก็ปลาจ้ะ ปลาที่ไปตกมา นู่นน่ะ นู่นน่ะทุกคน แน่ นี่จ้ะ ปลาที่ไปตกมาผักในสวนของจอยเอง น้ำพริก ปลาร้าพริกผง ตำแตงจ้ะทุกคนนี่แหละจ้ะเมนูที่จอยจะกินกับพี่ทรายวันนี้
หันแขนเสื้อเตรียมตัวระวัง
เหงือเหงือออกเลย
ไป
อัน นี้ทุกคนเอาพี่ทรายบาง กินข้าวกันจ้ะ นี่แหละเมนูสดนะ มาเด้อ
มาเดิน
มันจะน้ำพริกเพื่อ
มาเดินมาเดินมาเดิน เอาโอ้มะเขือ
อืม ไม่ได้เสียงกล่องข้อความนะ หม้อหม้ออันนี้หม้อไร้น้ำมัน
หม้อทอด
หม้อทอดหม้อย่างไร้น้ำมันหม้อทอดหม้ออบ
อืม
อืม อืม เจ๊
อะไรอืมอืม
น้ำพริก แซ่บนะกินอย่างเงี้ย
มีมะเขือไงเธอชอบกิน
นั่นก็ตำแตงนี่ชอบกินตำ
อืม สดก่อน เลยเพราะว่าชอบตำชอบกินตำ
ชอบอย่างเงี้ย นี่ก็โซดีเออโซ
โซเดียมอืม
โซเดียมนี่ก็โซเดียม นี่ก็มีโซเดียม
อืม ทะเลอีกต่างหาก
อืม ปลาทะเลอีกต่างหาก อืม เอาไงเอาเอายกให้
เอาปลาเอาปลา
นู่นน่ะ
ฝุ่นมาเอ้ย thank you ใช้มือเลยนะคะทุกคนค่ะ
นี่ ใช้มือเลยนะจ๊ะไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยนะ
อืม อืม
โอ้ยเพื่อนๆเอ้ยปลายังไม่ตายกระโดดใหญ่เลย
เมนูเหมือนพี่กินเมื่อวานเลย
เหรอ
อืม
พี่จะทำปลาอย่างนี้เหรอเป็นไงเนื้อปลาทะเลวันสองวันผ่านไป
ก็อร่อย
มันไม่คาว
อืม
เนาะ
เมื่อวานพี่ซื้อมาจากห้าง
อิ่ม
พี่ก็อบแบบนี้แหละแล้วก็กินกับแจ่วแจ่วปุ๊แบบนี้หมายถึงว่าอืม
เออ จะน้ำปลาร้าเหรอ
แจ่วน้ำอืม
อืม
กับ
แซ่บร้อนนะ
ฝีมือจอยนะเนี่ย
จะตกเองเออใหญ่เลย
อืมฝีมือตกอืม
สนุกดีเพื่อนๆสนุกไม่พอได้กินอีก
อืม
ชอบอยู่ ตก ตกปลาหาหอยหาเห็ดเนี่ยนะพี่นะ
อืม
จอยเป็นคนที่แพ้อันนี้นะเป็นคนที่แบบไปทะเลอะ เมาคลื่น
อืม
เมาเรือ
อืม
แต่เป็นรอบนี้สงสัยมันมีความตื่นเต้นอะ แล้วสนุกมันเลยลืมไปเลย
ไม่เมาเลย อืมหืม ยังกัด
หวานพี่พี่ลองกัดลูกนี้ดิ นะเจ้านี้เขาไม่สนใจหรอกเขาเขาสนใจแต่ไอ้ตำเนี่ย
อืม
เมนูอย่างเงี้ยนะพี่นะมันจะเลิศมาก
อืม
โอ้ยเนี่ย
เป็นมะเขือเทศ
อืม
มันหวาน
นี่อันเนี้ย
แต่ว่าเดี๋ยวต้องกินกับกับมะฮุงเนาะ กินกับอะไรก็ได้มันของเธอ
น้ำพริก
อืม
เจ้าก็ตำตำอยู่นี่แหละ
อืม <laughs> กับมะฮุง
ตำบักหุ่ง อืม อือของกินลูกนี้มะเขืออันเนี้ย บางบังคับให้แต่เขากินเขาก็เป็นคนที่แบบกินได้แต่ไม่ใช่ผักปวดของพี่ชายนะ
อืม อันนี้คนละพันเนาะ
เคยพันคือพันเปาะ
อืมอันนั้นเป็นพันธุ์อะไรเขาเรียก
ทางกบ
ที่เราเอามาตำที่บ้านเราเอามาตำป่นน่ะมั้ยเห็นไหม
อืม เอามาตุบอันนี้ก็ตุบได้ตุบได้ทุกมะเขือ กัดไม่เป็นนะ
อืม
<laughs>
อืม ก็แซ่บอยู่
คนคนเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพื่อนๆไม่ใช่ผักที่โปรดปรานนะ
เออ
ก็ชอบยุ่งเนี่ย
นี่แนวจะ
มาได้ตัว
แตงนี่
อืม เออกินไป
อืม ตำแตงนี่
ย่างสามตัวไม่ใช่นะน้องน้องแอนตัวหนึ่งพี่สายตัวจอยตัวหนึ่งพี่แอนดี้ไม่กิน
อืม
เดี๋ยวเราบอกไว้ก่อน เพราะว่าพี่แอนดี้เป็นคนที่กินยาก กินอยู่ fish and chips อะ
อืม
fish cake fish finger fish pie อย่างเงี้ยกินอยู่แต่ว่า fish อย่างเงี้ยฝันไปเถอะ แล้วก็ทูน่ากระป๋องมันอะ
อืม
กินอยู่ อืมนะเป็นกัด
อืม
อือหือ
การเป็นหรอมั้
กัดเป็นระบบ
การถูกต้องมันวะเนี่ย
ใช่ อย่างเงี้ย มาคำอีกคำสุดท้ายเพื่อนๆคลิปมันจะยาวเกินไป นะคะทุกคน คำใหญ่
คำใหญ่
ๆหืม เห็นไหมน่ะเรื่องเลย อยากทวงสิ ว่ากันเพื่อน
ๆก็เองพูดเองไงว่าคำใหญ่
อันนี้ก็ทวงอีกไงเห็นไหมฮะ
ๆอืม
มาเพื่อนๆ พวกเราก็จะขอลาคลิปไปจ้ะบ๊ายบายค่ะทุกคน